บริษัทนพเก้าไทยแลนด์นะคะก่อตั้งมา8ปีนะคะเราทำทุกอย่างถูกต้องตั้งแต่ครั้งแรกก็คือเราจดอย.องค์การอาหารและยาการจดอย. 1เราจะต้องยื่นค่ะทุกคนเราจะต้องยื่นตัวผลิตภัณฑ์หรือสินค้าที่เราจะทำเพื่อไปส่งตรวจนะคะในวันที่ครูเดินทางบนโลกออนไลน์อ่ะเราดันมาจับธุรกิจที่ธุรกิจแห่งชีวิต ให้ชีวิตเราดีขึ้นแล้วให้ชีวิตผู้คนดีขึ้นครูทำทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายครูเดินทางสายที่ถูกต้อง อันนี้ต้องบอกอย่างชัดเจนสามารถตรวจสอบสามารถเอาสินค้าครูไปตรวจหาสเตียรอยด์คุณทำได้เลยโดยไม่ต้องแจ้งบริษัทค่ะ สามารถนำสินค้าครูไปตรวจหาสารสเตียรอยด์สามารถเอาสินค้าครูไปตรวจหาสารอันตรายสามารถนำชานพเก้าไปตรวจหาสารปนเปื้อนสารสเตียรอยด์สาร อะไรนะคาเฟอีน สามารถนำไปตรวจได้เลยโดยไม่ต้องบอกเราค่ะแล้วได้ผลกรุณามาแจ้งเราแค่นั้นเลยนะคะไม่ต้องกลัวค่ะว่าเราจะปิดบังอุ้ยกลัวประชาชนรู้ไม่ต้องกลัวค่ะเพราะเรานำไปตรวจทุกภาคของประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว เราทำมา8ปีเราทำสินค้าเพื่อชีวิตมนุษย์ เราไม่กล้าเสี่ยงหรอกค่ะมันอันตรายคุณรู้ไหมว่าการทำสินค้าที่มันกินที่มันดูแลร่างกายมนุษย์อ่ะมันคือความเสี่ยงเอาขาข้างนึงก้าวเข้าตารางแล้วจ้ะ เพราะฉะนั้นครูไม่มีวันเอาชีวิตตัวเองและครอบครัวครูทั้งครอบครัวไปเสี่ยงแน่นอนค่ะ ครูเคยบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าชานพเก้าไม่ใช่ยา เราไม่ใช่ยารักษาโรค เราจดทะเบียนเป็นชาชงดื่มค่ะ คุณต้องไป search ดูนะคะ ส่วนสมุนไพรที่เป็นแคปซูลเราจดทะเบียนเป็นอะไรคะทุกคนทั้งที่เราใช้สมุนไพรแท้ๆบดละเอียดใส่แคปซูล กฎหมายให้เราใช้คำว่าอาหารเสริม เพราะมันเป็นการแปรรูปทำให้สมุนไพรอะละเอียดยิบ เบอร์0เพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าการแปรรูปทุกชนิดเขาจะเรียกมันว่าอาหารเสริม นะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนเราเจอมาหมดแล้วนะคะ ตรวจสอบเราก็เจอแล้ว ในเรื่องการที่เราละเมิดหรือเปล่าเนี่ยมาหลอกลวงประชาชนหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยเราก็โดนมาแล้วค่ะ8ปีเนี้ยทำไมนพเก้ายังยืนอยู่ได้ ทุกคนทำไมนพเก้ายังไปต่อได้ทั่วโลก ชานพเก้าเป็นสมุนไพรพื้นบ้านเราตั้งเขาเป็นตำรับ4ตำรับสมุนไพรหลักสมุนไพรรองสมุนไพรต้านพิษสมุนไพรชี้เป้า เรามีตำรับอยู่4ตำรับนะคะเราตั้งเป็นตำรับเพราะมันเป็นสมุนไพรเลยจำเป็นต้องตั้งเป็นตำรับเราไม่จดเป็นยาสมุนไพรเพราะมันจะไม่สามารถจำหน่ายได้บนโลกออนไลน์เราจึงตั้งชื่อว่าชาชงสมุนไพร แล้วถามว่าเราเคยไปหลอกให้ใครมากินไหมคะไม่ค่ะเราจะแค่แนะนำหรือบอกเฉยๆว่าเราอ่ะเคยเป็นอะไรแล้วเรากินแล้วมันดียังไงก็เรากินตัวนี้จริงๆ แค่นั้นเลยที่เหลือคนที่ฟังเป็นคนตัดสินที่เหลือ ทุกคนเป็นคนตัดสินค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นค่ะทุกคน ทุกอย่างมันคือความเป็นจริงกับการเดินทางทั้งหมดครูมาขายชานพเก้ามาทำแบรนด์นพเก้าครูพูดเกือบทุกไลฟ์ กินชานพเก้า ถ้าอยากรู้ว่ากินแล้วฉันจะได้อะไร กินอย่างน้อย4 เดือนค่ะ มันค่อยๆสำรวจค่ะ ไม่ใช่เพ่งจ้อง สำรวจไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบ4 เดือนแล้วมาวิเคราะห์ว่า4 เดือนนี้คุณกินเวลาไหนกินยังไงกินมากแค่ไหนแล้วคุณได้อะไรจากการกินบ้าง ทำไมครูอยู่มาได้8 ปี เรามีผู้เชี่ยวชาญดูแลเรามีคุณหมอดูแลสูตรให้เรา เรามีคนที่ดูแลสมุนไพรเฉพาะด้านจบด้านสมุนไพรมาโดยตรง เป็นถึงคุณหมอเป็นถึงผู้เชี่ยวชาญเป็นถึงเภสัชกร ดูแลให้เรา 4-5 ท่าน เรื่องของสมุนไพรเพราะเราจะต้องขยับมาตรฐานไประดับโลก